ช่วงนี้นะครับพี่ป๊อปสอนสมการให้กับเด็กป หก อยู่ก็เลยจะบอกว่าเวลาเราจะแก้สมการให้เด็กๆมองอย่างนี้บวกเนี่ยตรงข้ามกับลบ บวกตรงข้ามกับลบคูณตรงข้ามกับหารมันมีอยู่สองคู่เองบวกตรงข้ามกับลบคูณตรงข้ามกับหารอ่ะพูดบวกตรงข้ามกับลบคูณตรงข้ามกับหารก็คือบวกลบคูณกับหารบวกกับลบคูณกับหารแค่นี้เองเด็กๆดูข้อนี้ สาม เอ็กซ์ ส่วนสองเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบวิธีการหาค่า x หนูนึกเลยเฮ้ย สาม เอ็กซ์ คือสามคูณ x คูณอยู่เหรอตรงข้ามของมันคือหารคูณอยู่อ่ะสามคูณอยู่ย้ายข้างไปข้างหนึ่งไปหารสามก็จะไปหารอยู่ข้างล่างหารก็คือไปเป็นเศษส่วนอยู่ข้างล่างในทำนองเดียวกันกับสองครับสองมันหารอยู่ใช่ป่ะย้ายฝั่งหารตรงข้ามกับคูณก็คือย้ายไปเป็นคูณด้วยสองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือ x เท่ากับสามย้ายไปหารสองหารอยู่ย้ายไปคูณแล้วก็ตัดเลขธรรมดา ตึ๊ดตึ๊ดหกสิบ หกสิบคูณสองได้หนึ่งร้อยยี่สิบก็จะได้ x ออกมาคือหนึ่งร้อยยี่สิบหลักการการแก้สมการคือแบบนี้และบอกเลยว่าสมการมันคือหัวใจของคณิตศาสตร์เพราะฉะนั้นทำเยอะๆฝึกเยอะๆมันมีประโยชน์ต่อชีวิตน้องจริงๆนะครับทำเข้าไปเยอะๆน้องๆเชื่อพี่ป๊อปว่ามันมีค่าต่อชีวิตหนูมาก